อยากได้ Hojlund ขอ Hojlund เลยแล้วกันขอ Hojlund เลยแล้วกันมาไม่เอ่ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong กันอีกครั้งนะครับผมก็หลังจากที่เราเกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วนะฮะที่เราเปิด ลุ้นปีเตอร์ชไมเคิลกันนะฮะกลับมาแล้วนะครับผมในคลิปนี้นะฮะแล้วแพ็คที่เราจะเปิดก็เป็นแพ็คนี้ครับผมไปดูกันเลยฮะนี่นะครับผมแพ็คที่เราจะเปิดนะฮะก็จะเป็นแพ็ค Player of the Week นะครับผมในสัปดาห์ที่ 22 กุมภาพันธ์นั่นเอง ซึ่งตัวเทพๆเนี่ยค่อนข้างมีหลายตัวเลยนะครับผมเริ่มจากมาตินโอเดกาดนะครับผมเฟอร์จิลฟานไดแล้วก็อีกคนเนี่ยที่ผมค่อนข้างจะนำเสนอแล้วก็อยากได้มากที่สุดในสัปดาห์นี้แล้วก็เป็นรัสมุส Hojlund นะฮะนี่นะครับผม ถึงกับต้องใส่เสื้อแมนยูมาคอยต้อนรับ Hojlund เลยนะฮะก็เป็นผู้ที่ซัด 2 ประตูนะฮะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะลูตันไปได้ 2-1 นะฮะแม่ก็ขออวยกันหน่อยนะฮะก็เป็นนักเตะแมนยูนั่นเอง stat 94 นะครับผมก็ความเร็ว 90 นะฮะ speed ต้น 89 แล้วก็จบสกอร์ 86 นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับรัสมุส Hojlund นะฮะสูงใหญ่ แข็งแกร่งแล้วก็มีความเร็วนะครับผมอันนี้คือโคตรโหดนะฮะต่อมาก็จะมีเดวี่ลูคัสเออร์นองเดสนะครับผมคาร์ลอสออกุสโตแล้วก็มา กอสรอเรนเต้นะครับผมก็จะมีฮุโบเจาโกเมสอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ที่เราอยากได้จริงๆนะฮะก็จะมี โอเดกาดฟานไดแล้วก็ Hojlund นะครับผม3ตัวนี้เท่านั้นนะฮะแล้ววันนี้ แล้วในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเปิดทั้งหมด4ใบนะฮะก็จะมีแพ็คฟรี1ใบแล้วก็ใช้ coin เปิดอีก3ใบนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเราไปเริ่มกันตั้งแต่ของฟรีกันก่อนเลยนะครับจะเป็นลัสมุด Hojlund หรือเปล่านะครับผม ขอเป็น premierLeague นะฮะขอถ้าเป็น premierLeague เนี่ยผมดีใจแล้ว โอ้โหถ้าเป็น premierLeague หมดนี่คือแบบดวงดีมากนะฮะเป็นอิตาลีนะครับผมคาร์ลอสออกุสโตเป็นแบ็กซ้ายนะครับผม stat 93 ก็ถือว่าเป็นของฟรีใบแรกนะก็ ใช้ได้นะฮะแต่ว่าผมก็คงอาจจะไม่ได้ใช้ <laughs> นะครับผมมา ต่อมานะครับผมใบที่2นะฮะจะเป็นใครนะครับผม premierLeague เนี่ยเห็นไหมสัญลักษณ์สโมสรแห่งนี้ เสื้อเป็นใครโอ้โหมาโกสรอเรนเต้นะครับผมก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะฮะที่จริงเป็นแบ็คนะครับผมแต่มา <laughs> เป็น Player of the Week ในตำแหน่งกองหน้านะครับ stat 93 นะครับผมจบสกอร์ 84 นะฮะความเร็ว 90 นะครับผมก็คือ โคตรโหดเล่นได้เกือบหมดนะครับผมก็จะมีแบ็คกองกลางแล้วก็กองหน้านะครับ โอ้ยแค่โหดชิบหายนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ที่เราต้องการนะครับผมมา ต่อมาไปที่ 3 นะครับจะเป็นใคร จะได้นักเตะดูครับมันมีแสงไฟอย่างนี้ อาจจะเป็น โอเค มาตินโอเดกาดนะครับผม ได้ตัวท็อปที่สุดในอาทิตย์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับมาตินโอเดกาด
Okay.
สุดยอดจริงๆนะครับแหมแต่เสียดายที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้เพื่อนโอเดกาดอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะแม่งเสียดายจริงนะฮะโอ้โห stat สุดยอดเนี่ยฮะก็คือแบบ โอ้โหเขียวทั้งแถบเลยนะฮะแค่ควบคุมบอล 93 นะฮะส่งสั้น 95 นะฮะโอ้โหเลี้ยงบอล 89 เช็ดเคสุดยอด เย้ อย่างน้อยก็ได้โอเดกาดนะครับมา ดีใจแล้วนะฮะมาตัวสุดท้ายจะเป็นใคร Hojlund หรือว่าฟานไดก็ได้นะครับแต่ว่าอยากได้ Hojlund ขอ Hojlund เลยแล้วกันมา ใบสุดท้ายเอากดผิดนะครับผมมาใบสุดท้าย Hojlund ลัสมุด Hojlund มาหน่อยนะจ้าลัสมุด ใบสุดท้าย อยากได้ Hojlund ขอ Hojlund เลยแล้วกันขอ Hojlund เลยแล้วกันมาไม่เอ่ย ลัสมุด Hojlund โอ้ยกูอยากจะกรีดผมอยากจะกรีดให้ลั่นบ้าน กูได้ Hojlund แล้วยัดเคลัสมุด Hojlund ครับผมสิ่งที่เรา ต้องการแล้วก็ตามหา ยัดเค ยัดเคช่างสาสมใจยิ่งนัก เด็กผีนะฮะก็ต้องอยากได้นักเตะของปีศาจแดงอยู่แล้วนะฮะ ยัดแค่ลัสมุด Hojlund มาใบสุดท้ายด้วยนะฮะโห ผมแบบ สบายตัวนะครับผมโคตรคุ้มเลยครับสำหรับอาทิตย์นี้โอ้โหมา สรุปผลประกอบการกันนะฮะและนี่ผมก็เป็นผลประกอบการของเราในอาทิตย์นี้โอ้โหต้องบอกว่าอาทิตย์นี้เราค่อนข้างดวงดีนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ทั้ง เป็นกวาดิโอนนะครับผมคือโคตร stat โคตรโหดนะฮะแล้วก็ดีซาซี่มาก่อนหน้านี้นะฮะ แล้วก็เราก็ยังได้คาร์ลอสออกุสโตนะฮะอันนี้เฉยๆมาก็โรเนเต้ก็ยังเฉยๆนะฮะแต่ว่ามาตินโอเดกาดกับลัสมุด Hojlund นะฮะ โอ้โหสองตัวเทพ Player of the Week อาทิตย์นี้เลยนะฮะคือผมจะเอาเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนสำหรับลัสมุด Hojlund นะฮะส่วนมาตินโอเดกาดก็ใช้อย่างแน่นอนนะครับผม สัปดาห์นี้ก็ใจชื้นเลยนะครับผม ไม่รู้จะแบบจะดีใจอะไรแบบนี้นะฮะโอเคนะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมนะฮะกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะก็อาทิตย์นี้เราก็ไม่เจ๊งนะฮะ คือแบบคุ้มคุ้มแบบมหาคุ้มนะครับผมโอ้โหสมใจเด็กผีนะฮะสำหรับรัสมุส Hojlund ตัวนี้นะครับผมโคตรเทพนะฮะโอเคไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะฮะเพื่อที่จะมาติดตามดูผมแบบ top form อย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ